คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้นะคะแอดก็จะตามต่อตัวเลขแนวทางจากปู่ฤาษีร่มโพธิ์ทองเนาะค่ะงวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมตัวเลขของปู่ฤาษีร่มโพธิ์ทองนะคะ เพิ่นก็ให้ถูกเนาะค่ะ กับ งวดวันที่1 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะกลับมาเบิงมาฟังนำกันนะคะท่านผู้ชมว่าปู่ฤาษีร่มโพธิ์ทองเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้นะคะ เดี๋ยวแอดจะให้เบิ่งสถิติเก่าของปู่ฤาษีร่มโพธิ์ทองเนาะค่ะ นี่นะคะ57เข้าตรงๆเลยนะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขของปู่ฤาษีเนาะค่ะ
ฮัลโหล
จ้าหวัดดีจ้าปู่
โอ้ไผท้อโทรมาอีกเนาะ
มลทกาญพารวยแม่น้อยพารวยจ้าปู่
โอ้สิ เออ
ปู่สำบายดีบ่จ้า
เออสำบายดีอยู่
ค่ะ
วางไดเนาะเนาะ
กา จะโทรมา ตามตัวเลขแนวทางนะคะ ปูงวดวันที่1 ธันวาคมเนาะค่ะ เพราะว่า ต่องวดปูก็ได้โทรมาบอกว่าเดี๋ยวให้มั่นใจก่อนให้เพิ่นให้ ย้ำให้ก่อนจังจะลงคลิปไปมันจังตัวเลขจังจะบ่หลายโตเนาะค่ะ ปูแล้วมันจังจะแม่นแม่นบ่
วัดหลายตัวก็คือมันกุมารทองมันเดี๋ยวนี้มันเกิด มันโสกันมาเนาะ มันมาบอกกับพ่อใจคือปล่อยสิปล่อยไปอยู่นั่นล่ะก็มีผู้ปล่อยบางส่วนนั่นล่ะ
ค่ะ
พวกขอนแก่นเขาเจ้ามาก็ปล่อยไปพวก อัน คนละพวกกันไอ้ พวกอากาศอำนวยก็มาก็ปล่อยไปเขาเจ้าไปแล้วเราเรื่องนึง
จ้าก็มีคนไปหา
แต่คนธรรมดาเขาจะบ่เป็นพวกคลิปดอกว่าพวกแอดดอก
ค่ะ แต่ว่าก็มีคนไปหาปู่เรื่อยๆบ่ค่ะ
เขาเจ้าคนก็มาเรียอยู่
อ๋อลูกศิษย์ลูกหาที่เคยติดตามปู่เนาะค่ะ
ที่เคยเขาเจ้าเคยได้น้ำติดตามน้ำมันละ
จ้า แต่ว่าปู่บ่ทันได้เปิด เผยเปิดอันให้กับ FC คนใหม่บ่ค่ะปู่
กำลานี่เราเอฟเซ่ชอบมากกับมือนั่นกับมือว่ามันขึ้นว่านมันขึ้นว่า
ค่ะ
ขึ้นบ้านนี่ละพวกไอ้รัชนี กับแห่ห้าทับข้อมา
จ้า
เท่านั้นนะวะเขาปล่อยไปกับตั้งแต่ไม่บอกว่าเรียกล่างเนี่ยเปล่ากันเด้อว่ามันชัดเจนกุมารทองสามตัวมันก็บอกกันนี่ดอกแบบมันขึ้นนี่มันจังมาปล่อยให้แล้ว
ค่ะ ค่ะ อ๋อ เพิ่นปล่อยให้ครบแล้วบ่ค่ะ
ครบเบิดครบอันแล้วบ้านนี้
โอ้เพิ่นบอกหมดทั้งบนทั้งล่าง
มันบอกหมดแต่มันบอกมันคือกันสามอันสี่อันเนี่ย
อ๋อ
จังหวัดจังหวัดโสกันที่นั่นมันขอบอก มันบอกว่าชัดจะบอกมาเด้อฉันบอกมันสิผิดมันสิ พี่น้องเสียเงินหลายมันก็ว่าคักคักถึงวางสั่น
จ้า เพิ่นก็ว่าคักคักแล้วติค่ะ
วางทันละ ให้ข้าเจ้าเป็นโลดกันว่ามันรู้จักว่าซื้อเจ้าที่ละ
บ่ค่ะโอ้
คันมันจัดการตัวมากก็บอกกันเลยเด้อพอพนะ
สาธุสาธุกุมารทองเอ้ยให้มีโชคมีลาภนำแน่เด้
แล้วจังได๋ยังจำได้ว่าได้กินนมกินหยังน้ำ
อ
จังว่ามือว่านมือก้อนนี่มันอยากเคย เตือนมันมีไม่คนกินนั่นละมันอยากกล้วย
อ๋อวันนี้เพิ่นอยากกินกล้วยติจ้า
ให้แล้วให้แล้วให้แล้ว ให้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ว่าถ้าว่ามีเวลาบ่มีเวลาไปวัด อันพระโตงก็เลยบางมีเวลาจะมีบอกสิบอกดอกมื้อใดจะไปได้
จ้าแต่
อันนี้ก็ญาติน้องก็จะเขามาเรียอยู่ มันเช่นนักบักเกิดพวกกันมันเขาจะมา พวกกันเนี่ยพวกชาวบ้านใกล้กันนี่แล้วก็จะถอนว่าก็มีอะไรหันละ
อ๋อคนอยู่หมู่บ้านใกล้ๆที่เคยที่รู้จักปู่ค่ะ
ใกล้ๆกันละแต่ในหมู่บ้านแท้เขาเจ้าบ่นั่นดอกเขาเจ้าท่าเผามือจะออกคนดอก
อ๋อจ้า
เขาเจ้าจะฟังข่าวนะพื้น
ค่ะ
อันนี้ ก็จะบอกแนวทางแต่อยู่
ค่ะปู่ ตัวเลขอันที่กุมารเพิ่นบอกเพิ่นนั่นบอกตัวใดค่ะปู่
เพิ่นบอก มื้อนั้นปล่อยไป ก็ปล่อยไปอัน765กับ0107กับ934
สามตัวมีตัวใดแน่ก็ค่ะปู่
765
765
107
107ค่ะ
กับ932โอ้934
9
นี่แหละสามตัวที่แรกครับ
3 4เพิ่นให้
เพราะว่ามันหลายพอเลยว่าอยากบอกผู้ใด
กับ บ่แน่ค่ะปู่ก็บ่หลายดอกค่ะสามตัวสามชุดสามหาง
นั่นแหละผู้แอบมันหลายผู้ก็เลยว่าอยากนั่นนะ ก็เลยว่าก็จำเป็นนี่เองกันลูกเต้า อยากได้ไปปล่อยหน้าทางให้เจ้ากับ ไปขีนเมื่อไรเนาะมันก็ไปน้ำกันเนาะ
ค่ะปู่
บางวัดก่อนมันบ่ถือแล้วพ่อก็เลยใจน้อยที่บ้าน
งวดก่อนถือเด้อค่ะ57ตะวันมันไปตรงกับเลขดังมันเลยซื้อบ่ค่อยได้ค่ะปู่
มันก้อนกับ 571นั่นล่ะ มันหาก้อนเนี่ยปล่อยมันตรงไก่เนาะ
แม่น ค่ะ
มันจะแค่57แต่คนก็ซื้อแต่ที่แรกก็เจ้า พอปล่อยไปแต่วันที่1ที่2มันจะผลนะมัน ออกที่แรกกับปูปล่อยเลย
ค่ะ
มันเขาเจ้าก็ซื้อได้อยู่แต่เขาจะมาคืนที่หลัง
อ๋อจ้า
เขาเจ้าก็บ่ได้แน่บ่ได้แน่เลยพละเครื่องละกลางไป
เดี๋ยวสามในสามตัวอันแอดมิน จะขอตัดแยกให้กับ FC เพิ่นเนาะค่ะ
จังไปจับไปชอกเล่นเบิ่งอ๋อที่มันแม่นตอนนี้ก็ บัดถึงมาเลข ล่างเนี่ยมันก็มี 85
ล่าง
ตัวมาบอกว่ามันขึ้นเนี่ย
อ๋อเพิ่นบอกเมื่
ตัวนั้นตัวไม่เคยบอกกันละ
อคืนนี่แหละติจ้า
คือบอกตัววันไอ้ตัวน้อยไม่เคยบอกน้ำมูลละมันสี่ตัว
จ้า
มันก็บอกสามขาอันนี้น้องก็บอกมันขึ้นนี่ละ
ค่ะล่างเพิ่นบอกตัวใดก็ค่ะปู่
ล่างเพิ่นบอกกันบนเพิ่นบอกกัน อัน ตัว426กับล่างเพิ่นเด่นมา84โอ้85ล่างอันนั้น
อ๋อ ล่างเด่น85สามตัวเพิ่นบอกตัวใดก็ค่ะ
426
อันนี้เพิ่นบ่เคยบอกเพิ่นบอกเทื่อแรกมันบ่ค่ะ
เพิ่นบ่บอกนะหมู่เชียวเพิ่นก็บอกเทียแรกนี่ละ
อ๋อเพิ่นให้426ติจ้า
เลยว่ามันหลายตัวก็เลยว่าบ้า มันเป็นแต่บอกลูกบอกเต้าอยู่บ่ก็ยากความดอกถ้าคนก็หลายกว่านี้ดอกว่าซั่นเราเลยบอกไป คันมักกะจัดนะขัดกะพานที่ว่านั่นล่ะ
เป็นแนวทางเนาะค่ะปู่
เป็นแนวทางสื่อผู้กระบวนก็เจ้าก็บางครั้งก็เจ้าได้หลายหลายนี่ล่ะพวกคนพวกสกลนครก็พวกกันนั่นน่ะ เขาเจ้าได้หลายหลาย
จ้า
เขาเจ้าไปซื้ออันนี้แม้ซื้ออัน775 115บ่ได้เขาเจ้าก็ซื้อ76116ตัวนี่
ค่ะ
เจ้าก็เลยได้
โอ้เพิ่นลัดไว้
ของเฮามัน อันหาเอา751เนาะ
ค่ะ
517กันละมันก็แล้วก็เขาเจ้าว่าซื้อ5115บ่ได้เขาเจ้าก็ซื้อ1661มันก็เลยถือซ้ำถือสามตัวพุดา
ปาดค่ะ
เขาเจ้าก็มาอยู่มาหากัน3
ปู
2 3รถถึงเขาเจ้ามาหาก็ได้
ค่ะปูสิ
เขาเจ้าก็มาอัน นั่นอยู่เขาเจ้าก็มาเอาเงินมา
มา
ซอยเฮ็ดซอยสร้างอยู่
ค่ะ
ว่าเป็นหยังดอกแล้วเขาก็ปล่อยไปปล่อยให้ พวกกันเฮาไปนะเขาเจ้าถือเขาเจ้าจากมาเฮ็ดมาสร้างซอยเฮากับลูกเต้าก็จังคอยว่ากันใช่ไหม
จ้าปู กะคันเพิ่นบ่มัก
แต่นี่ก็ยังไกลอยู่ดอก
ค่ะ
นี่ก็ยังไกลอยู่
คันเพิ่น
ปล่อยไปรอแนวทางเฮาเคยปล่อยไป ห้ามถือกับมีห้ามบ่ถือกับมีนั่นล่ะเนาะ
แม่นค่ะปูมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติค่ะปู
ของมันนอน คือว่าเรื่องปกติเนาะเฮาสิถึงสุเทียแล้วก็เป็นไปบ่ได้ว่าไม่รู้จัก
ค่ะแต่ตัวเลขที่ปูตั้งแต่ตามปูมาเนาะค่ะก็จะหลุดหลายกว่าเข้าถูกส่วนมากจะถูกค่ะปู
มัน อะไรมันต้องเข้าถึงกับว่า7 7 2 7 1ถึงกับว่าถึง3 7 4 7จริงๆแล้วมันเก่งจริงล่ะ
จ้า
นี่มันจะถือว่าได้5 7ถ้าไปเนาะ
แม่นค่ะ
เลยว่าเลยก็เขาเจ้าก็มาเอาเงินมา ไอ้ซอยเฮ็ดซอยสร้างกันหลายทางทางสวนกวางเขาก็ถือว่านี่เขาจะกวางเขาเจ้าก็มาเขาแจ้งเขาก็มามันก้อนนี่ละ
ค่ะ
แล้วเจ้าก็มามือนี่กับมือว่านกับพวกกันนั่นมาพวก คนนครก็หันกับพวก บ้านไก่เลี้ยนเคียงกันเขาเจ้าก็มาก็เมียนี่ละ
จ้า
ก็บ่เป็นหยังดอกเขาเจ้าก็ว่าเขาเจ้าได้เห็นละ เขาเจ้าได้ตามมาทาง ว่าปู่ก็เลยบอกว่าปู่ก็อยากบอกแล้ว อันคือว่ามันบ่ถือไว้กัน มันก็ว่าอยากบอกเขาเจ้าว่ามันถืออยู่เขาเจ้าวางสิเนาะ
จ้าผู้เพิ่นตัดเพิ่นนั่นนี่เพิ่นก็ถูกค่ะปู่
เป็นเขาเจ้าถืออยู่เนาะ
แม่นค่ะปู่
นักเรียนถืออยู่
จ้าปู่ถ่ายคลิปแล้วปู่มีหยังจะฝากถึง FC บ่ค่ะ
โอ้ฝากให้เจ้าว่าให้มีความสุขความเจริญในลำดับเรื่อยๆพากันพิจารณา คอยสร้างคอยแปลงไปซอยกันนี่ล่ะก็ให้ก็เอฟซีรุ่งเรืองสุขทุกคนเด้อ
สาธุสาธุค่ะปู่
ซุ่มไปก็ได้ซุ่ม ว่าจังซั่นนั่นล่ะเอ้ยคอยไปคอยเบิ่งคอยแย่งไป
ค่ะปู่สุดท้ายนี่เนาะค่ะแอดมินนะคะก็ขอเป็นตัวแทน FC เนาะค่ะ
เออ
ก็
เออ
ขอให้ปู่ฤาษีร่มโพธิ์ทองนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกๆหลานๆไปโดนๆเด้อค่ะปู่
เอ
และก็ขอขอบคุณค่ะตัวเลขที่ปู่แบ่งปัน
อเจริญเจริญคือกัน พรไหนที่ลูกให้มากกะ พรไหนที่ลูกให้มากกะคือไปสนองลูกเด้อ
ค่ะ
ให้ลำดับถึงเด้อทุกคนทุกคนหายทุกข์หายโศกหายโรคหายไปเด้อ
สาธุสาธุค่ะปู่
เออ
ขอบคุณค่ะ
เจริญเจริญ เจริญเด้อ
สวัสดีค่ะปู่